ฮายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคมาลุยต่อ ID 6เลยดีกว่านะฮะอ่ะก็หวังว่าจะออกหน่อยละกันมูลนะฮะ <laughs> กลับมาเอ้ยมาหน่อย <laughs> เปิด2 ID เอ้ยเปิด2คลิปแล้ว อ่ะได้หรือเปล่าก็อ่ะไปลุ้นดู ก็ได้นะผม ให้กำลังใจผมหน่อยละกัน2คลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมอ่ะไปลุ้นดูก่อนก็แล้วกันนะฮะอ่ะส่วนคลิปนี้ก็อ่ะช่วยลุ้นอีกสัก ID ละกันนะฮะ <laughs> มาดูดิว่าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวสำหรับตัวของ moon กัปปะออกไหมนะฮะ <laughs> โอเค แต่ก่อนอื่นจะไปเปิดเดี๋ยวขอรับตัวกระชาก่อน โอเคมาตัวกระชาแจกฟรีแล้วก็ของกิล รับมาโอ้ได้แค่10ใบแล้วก็อ่ะ รับไปอีก จากกิลผมก็น่าจะซื้อไม่หมดแล้วแหละ ส่วนรูบี้เดี๋ยวเปิดหาด้วยละกันเนาะเปิดสักรอบหนึ่งนะฮะ ส่วนเกียร์ผมคิดว่ามันออกยากจริง <laughs> ไม่ค่อยชอบ เปิดได้สักเท่าไหร่เลยนะฮะออกยากแหละ <laughs> เกลือเกินนะครับผมเกียร์ ไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ยังไงซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนร้านค้าอีเวนต์ก็ยังไม่มานะ เดี๋ยวรอลุ้นดูอีกว่าจะมีอะไรมาอีกหรือเปล่าเนาะ สำหรับร้านค้าอีเวนต์ อ่ะป่ะเดี๋ยวไปลุ้นดูเลยดีกว่านะ มาดูดิว่าจะ ได้บ้างไหมนะผมเปิดไปตู้เพิ่ม rate เพิ่มโอกาสนะมันเหลืออยู่ตู้นี้เอาสุดท้ายแล้วนะครับผมเหลืออยู่24ชั่วโมงเอ้ย21ชั่วโมงนะครับผมสำหรับตู้ของ มูลแล้วก็โคนนี่นะโอ้โห แค่ยังไม่ได้เปิดก็รู้สึกแบบ เหมือนจะไม่ออกเลยยังไงไม่รู้ <laughs> มา เดี๋ยวลุ้นเลยดีกว่านะครับผม ไปไม่ต้องพูดมากกว่านี้แล้วลุยเลย ถ้าใบแรกขอสวยๆหน่อยแจ่มๆหน่อยได้ไหมคือปึ๊บมาเลย สำหรับตัวของกับป่านะโอ้โห มาก็ยังไม่สวยเลย อ่ะไปลุยต่อฮะ คะแนนไม้ก็ไม่มีเยอะนะครับผม น่าจะซื้อได้ไม่พอแบบครบ20ตัวมั้ง โอ้โห มาเร็วจริงรอบนี้ แต่ไม่ใช่มูลอีกแล้ว <laughs> น่าเศร้า โอ้ย เนี่ยตัวมูลเนี่ยอยากได้มากกว่านะโคเนี่ยก็ให้เยอะเกิน <laughs> ให้เยอะไปแล้วไม่เอานะ ขอเป็นมูลดีกว่านะ ไป อยากได้มูลอยากได้มูลไม่ได้อยากได้โคนี่ ข้ามดูดิปั๊บก็ให้อ้าวโหยังไม่ออก <laughs> โอ้โห อันนี้ผมเปิดเวลานำโชคนะ ก็จะเป็นตอนช่วง ช่วงเที่ยงอยู่นะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีแล้ว <laughs> ก็จะเป็นบ่ายอ่ะไม่รู้แหละนะครับผม แต่มันยังอยู่แบบว่าเป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงผมอยู่ ก็ น่าจะ มาให้อยู่แหละใช่ไหม ไปฮะลุ้นกันต่อ อย่าไปฮะตัวกระชากก่อน รูบี้ค่อยตามหลัง <laughs> แล้วก็เกลือหรือเปล่าหรือยังไงได้ไหมกลับป่ามาหน่อย โอ้โหหมุนจริง แต่ใส่ชุดบ้างก็ดีนะ ไอชุดเขียวๆอ่ะมาหน่อย โอ้โห อยากจะได้กับเขาบ้างนะ ผมก็เข้าเกมมาเป็น moon กับป่าร่างเก้าดาวนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่านะ แต่ก็เปิดเวลา นำโชคอยู่ก็นำโชคไหมไม่รู้ ข้ามดูโอ้โห มันออกอยู่แหละแต่มันออก แบบว่า ไม่ใช่โมนอะมันออกตัวหน้าตู้อยู่อะ มันเป็นโคนี่โอ้โห สงสัยผมต้องได้รอลุ้นตอนอันนั้นแล้วแหละไอ้ stage วิ่งจบนะถ้าไม่ได้ในส่วนของ ID นี้ ID สุดท้ายนะครับผมที่ผมจะเปิดแล้วเนาะนะครับผมหาตามล่า ตัวของกับป้ามูนนะครับผมมูนกับป้านี่แหละ ไม่ได้ก็คงต้อง ถอดใจไปโอ้ มาแล้ว yes yes มาแล้วโอเคนี่ไม่ได้ถอดใจแล้ว <laughs> รักตอนเที่ยงที่สุด <laughs> มันให้ดวงเกิน ขอบคุณมากเกมยังไม่ทิ้งกันนะเกมยังรักกันอยู่โอเคได้ ID นี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละนะฮะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้ทุก ID นะครับผมอย่างน้อย ID เนี่ย ID นึงได้มาก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผมได้พรเปล่าได้พรคือดีนะ หาพรอีกสัก อีกหนึ่งตัวไม่ออกนะ คะแนนไม้ต่อมีอยู่ 4,000 เอ๊ะมันพอดีเปล่าวะน่าจะพอดีมั้งซื้อได้4รอบ โอเคโอ้พอเนี่ยอุ้ยคะแนนพอดีเป๊ะเลย <laughs> พอดีเป๊ะเลยมา สำหรับ20 ตัวกาชาสุดท้ายมาดูดิว่าจะได้พรไหมที่จริงก็ควรพอแล้วแหละแล้วก็ไปรอลุ้นในส่วนของโคนี่ ไม่ โคนี่เมดไม่ก็อะไรนะตัวของรอนก็ได้นะเพราะว่าเกมก็น่าจะมาขายอยู่แหละเพราะว่ามันปลดพรเนาะ ก็เหมือนกับรอบบราวช้างอ่ะ มันมาเป็นแบบ อะไรนะครบในส่วนของรอบในพอดีนะครับผมแสงมืดเก่าเนาะแต่นี่มันไม่ใช่รอบของมันแต่ก็ไม่รู้ไม่ได้พรเลย yes yes เป็นไงล่ะมาแล้ว โคตรดีใจเลย <laughs> ได้ปลดพรด้วยเป็นไงล่ะ ทำไมไม่ออก ID หลักบ้าง ID 2บ้าง <laughs> ได้เป็น ID นี้เฉยเลยนะครับผม ดูนี้ยังไงจะอีกพรไหม อันนี้คือผมเปิด น้ำจิ้มอีกครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะเฮ้ยไปพอแล้วพอแล้ว ได้2ตัวก็โอเคแล้วนะครับผมโอ้โห ในที่สุดก็ได้กับเขาเนาะมาดูดิว่า มีอันนี้ไหมกบไหมเพียงพอเปล่าไม่พอ <laughs> ก็คงต้องตามหาไปเรื่อยๆแหละเอากดไม่ได้ด้วยเป็นอะไรเนาะบั๊กเหรอเนี่ย ผมจิ้มกดเข้าไปล็อกไปเข้าไปอัพไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรดูตรงนี้แล้วกัน กบ hyper มีพอไหมขอให้พอโอ้ยไม่พอชิบหายแล้วหายังไงเนี่ย <laughs> คงต้อง เปิดลุ้นจงโอ้แต่ว่าคะแนนไม้ไม่พอแล้วไม่มีแล้วอ่ะ ก็คงต้องอย่างเดียวแล้วแหละ ก็ หอคอยเอานะฮะ อ่ะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ถามว่าผมจะปั้นไหมก็เดี๋ยวดูก่อนนะบอทมืดไม่มีนี่หว่าก็เอามาปั้นเป็นตัว damage ได้ ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะ รอนก็มีนี่นะเดี๋ยวผมตัวกระชากเก็บไว้เปิดรอนรูบี้ก็เหลือด้วยหา อาจจะหารอนก็ได้นะรูบี้แล้วก็ตัวกระชากสุดท้ายนะฮะ ไอเหลืออยู่10ใบใช่ไหม เดี๋ยวรอตู้รอนมาเดี๋ยวเปิดหารอน เอ๊ะหรือว่าจะไม่หาดีเพราะรอนนี้ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ก็ถ้ามีก็ดีนะพรสวรรค์เอ๊ยยังไงดีอ่ะช่างมันช่างมันไม่เป็นไร ลองเปิดแบบเล็กๆน้อยๆดูเผื่อมันได้ก็ได้ถ้าได้ก็ดีเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนบอสมืดผมน่าจะยังไม่มีใช่ไหมไอดีเนี้ย ขอเรียกเป็นสายการบิน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มืดนะฮะ นี่ไงไม่มีนะ พอดีเลยก็ ใช้มูลนี่แหละอ่ะเป็นตัว damage ได้ส่วนแสงผมก็มีนะก็ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นอันนี้ <laughs> บาล็อกก็มีนะแต่เหมือนแต่ ยังไม่ได้ปั้นมาใช้งานใช่ไหม ผมจำได้ผมเปิดได้อยู่คือมันหลายดีอะบางไอดีผมก็ จำแบบลืมสลับไอดีกันก็ได้นะฮะ <laughs> โอเค ไหนอะแสง ไหวพริบนี่ประมาณนี้ นี่ <laughs> มีผู้กำกับด้วย แต่ว่าถ้าจะปั้นมาใช้จริงก็บาล็อกก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าไม่ปั้นดีกว่านะเดี๋ยวรอลุ้นดูอีกทีแล้วกันว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมีตัวอะไรมาทดแทนสำหรับตัวของบราวล็อกได้ไหมผมคิดว่ามันต้องมีแหละนะ ตัวแจ่มๆทัดแสงแบบนี้มาอีกครบเครื่องแบบนี้อีก damage ตึงๆแบบนี้นะฮะ นะ อันนี้ผมกดเข้าไม่ได้นะมันไม่รู้เป็นอะไรโทรศัพท์ผม bug หรืออะไรยังไงไม่รู้นะเนี่ยผม กดจิ้มแล้วนะมัน เข้าไปอัพไม่ได้แต่กดตรงนี้ ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> น่าจะบั๊กแหละนะ แต่กดเข้าตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอัพได้ นะโอเคไม่เป็นไร ก็ค่อยไปกดหลังแมวแล้วกัน <laughs> กดล็อกแล้วก็อัปเกรดดูนะส่วนกบก็จะปั้นเลยทันทีไหมอันนี้ อาจจะ ไม่ก็ได้นะ <laughs> หรือยังไงดี อ่ะค่อยคิดใหม่อีกทีแล้วกันนะฮะ อ่ะเพื่อนๆคนไหนไปเปิดกันนะผมยังไม่ได้ตัวของมูลก็อ่ะขอให้โชคดีขอให้เปิดได้เหมือนผมก็แล้วกันนะสุดท้ายผมก็ออกอยู่นะครับผมได้อยู่นะ ก็อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะสุดท้ายยังไงก็ต้องเปิดได้แหละนะถ้าดวงมันจะมาจริงๆเนาะแต่ถ้าดวงเกลือจริงๆนะฮะไม่มาสักทีก็อ่ะ ก็ ควรพอซะ <laughs> แล้วก็ไปทำบุญไม่ใช่ละ ไปเพิ่มดวงนะฮะ <laughs> ไม่ก็แนะนำว่าก็เก็บยาวเลยก็ได้ให้มันมีเยอะๆตัวกระชายเยอะๆแล้วก็รูบี้เยอะๆก็ได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นโคโลโบเดือนหน้าก็ได้นะผมหรืออาจจะเป็นเกียร์คริสต์มาสอะไรเงี้ยเกียร์ปีใหม่อะไรก็ว่าไปหรือตู้โคตรแสงโคตรมืดอะไรแบบนี้เนาะก็เราเปิดได้นะครับผมนะไม่ใช่ว่า มันจะไม่มาอีกไม่มาขายอีกนะสำหรับตัวของ moon กัปปะนะครับผมมันจะมีมาอีกก็คือนั่นแหละโคตรแสงโคตรมืดแน่นอนนะมาขายแน่นอนส่วนตู้กาชา ธาตุยอดนิยมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของบราวช้างแล้วก็ตัวธาตุแสงเป็นอะไรวะ รอนป่ะหรือไม่ก็บราวนี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมต้องรอดูนะครับผมว่าจะเอาเป็นตัวไหนแต่ว่าหลักๆธาตุมืดน่าจะเป็นบราวช้างมาแหละเพราะว่าตัวของมันค่อนข้างที่แบบว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับผมนะผมก็อยากได้ด้วยแหละไอดีไหนยังไม่ได้หรือยังไม่มีพรนะครับผมถ้ามีพรมันค่อนข้างที่จะ แจ่มอยู่นะใช้งานได้ตึงอยู่นะผมตรงบราวช้างนะเดี๋ยวต้องหาให้ได้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆก็เอาใจช่วยหน่อยละกันนะ <laughs> สำหรับตู้ โคตรแสงไม่ใช่ตู้ธาตุยอดนิยมนะครับผมส่วนพวก ranger ปกตินั้นแหละก็คงไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอกเนาะพวกดินไม่ใช่ดินเนี่ยไม้น้ำไฟไม่ต้องสนใจสนใจแค่มืดกับแสงพอนะฮะ ธาตุยอดนิยมเนาะ ส่วนโคตรแสงโคตรมืดก็ จะตัวกระชาอยู่ยาวถึงหรือเปล่าไม่รู้แหละ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ยาวถึงตัวกระชามีถึงนะครับผมรูบี้เนาะก็อ่ะขอเปิดได้ตอนโน้นกันละกันด้วยเนาะนะครับผมส่วนตอนนี้ อ่ะยังอยากได้ตัวของมูลก็โชคดีนะอยากให้ได้จริงนะ <laughs> พูดหลายครั้งพูดย้ำทุกคลิปทุกนี่แหละ พูดแบบซ้ำเหลือเกินนะผม <laughs> ก็อยากให้ได้แหละเหมือนกับผมเนี่ยสุดท้ายก็ได้มาได้จนได้นะขอคิงหน่อย <laughs> 2ตัวเลยนะ ได้ปลดพร1ด้วย ค่อนข้างจะแจ่มเลยนะครับผม อันนี้ก็ปลด มูนก็ปลด เดนจิก็ปลด <laughs> มีแต่ power ไม่ปลดนะถ้าปลดดิคือตึงแน่นอนไอดีเนี้ย <laughs> เสียดายเนาะไม่ปลดนะดูด้วยนะไม่ปลดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ใช้ ไม่ต้องปลดก็ได้นะผมถ้าไอตัวไหน มันไม่ได้ปลดจริงๆเนาะ อ่ะพูดมากไปกว่านี้แล้ว <laughs> พูดมากเกินพอแล้วเนาะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะนะผมสำหรับการเปิดกาชาโอ้โห ID 6ครับผมนะฮะก็ สุดท้ายก็เปิดได้นะผมโชคดีเนาะก็ ต้องพยายามเล่นหาเอากบให้มันได้เนาะนะครับผม <laughs> ให้มันครบปั้น max นะผมคิดว่าปั้น max มันต้องเจ๋งอยู่แล้วนะสำหรับตัวของมูลนะฮะ มันอย่างน้อยก็มีใบ มี damage นะครับผมไม่รู้นะว่ามันทะลุ แบบว่า ไปไกลไปลึกข้ามลึกหรือเปล่าแม่นไหมอะไรอย่างนี้ไม่รู้นะผมยังไม่ได้ดูคนอื่นเขาเล่นเลยนะฮะ <laughs> ผมก็นี่แหละเพิ่งมา เปิดแล้วก็มาปั้นแล้วก็เล่นทั่วไปอะไร ปกติของผมเนี่ยอ่ะพอดีกว่าอ่ะมันจะยาวไป <laughs> ฟังผมจบอะไรไม่รู้เนาะโอเคขอบคุณที่รับชมจนมาถึงขนาดนี้แล้วกันนะถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองนะฮะแล้วคลิปวิดีโอแบบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับขอให้โชคดีนะฮะเหมือนกับไอดีของผม เปิดได้เฉยเลย ขาดแค่อย่างเดียวก็คือเกียร์นะเปิดไม่ได้ <laughs> โอเคเนาะ
Following the light that sets me.